ปณิดาวงศ์ชยามรเจ้าค่ะ มีอาการเท้าชา เมื่อวานเข้าพบพี่ไข่ พี่ไข่บอกว่ามีเรื่องสรรพสัตว์เจ้าค่ะท่านเทวดา
สรรพสัตว์ใช่ไหมเจ้า เคยแก้แล้วใช่ไหมและหลายหน ก็ไม่หมดกวาดไม่เกลี้ยงสักทีนี่แหละครายังเวียนว่ายอยู่นี่หนาขอเหตุและผลเอ่ย เจ้าเคยทำเขาไว้กันนั่นแหละ สรรพสัตว์เที่ยงแท้นี่แหละหนา ยังต้องไปไม่เกิดไม่ได้นั่นแหละครา จึงต้องมาก่อแก่หนาอยู่ในตัวและตน
ลูกต้องปฏิบัติยังไง
เจ้าต้องรักษาศีลอีกนั่นเอ่ย อีก30 วันเลยนี่แหละหนา เอ่ยทุกวันเอามือลูบไปที่ขา เจ้ากรรมนายเวรเจ้าขาโปรดรับรู้ บัดนี้ข้าพเจ้าน้อมรับทุกเหตุการณ์ จะแก้ไขเหตุการณ์ทุกแห่งหน หากข้านี้เบียดเบียนท่านตัวตน ท่านใดหนอยังเกาะแข้งและขาเอ่ยมาเอาบุญ30 วันให้ท่านแล้ว คงไม่แคล้วต้องแยกย้ายกันแหละหนา เอาบุญไปเถิดอย่าเบียดเบียนกันเถิดคราให้ตัวข้าหนาเบาบางและจางหายข้านี้หนอเต็มใจน้อมและทำสำนึกผิดที่กระทำพวกท่านไว้ วันนี้มานอบน้อมกราบแทบเท้าท่านถึงหัวใจ จงรับไว้ด้วยบุญกุศลเถิดบัดนี้ขอให้ท่านได้ไปเกิดในดินแดนที่ประเสริฐสุขนั่นหนาไม่เบียดเบียนกับตัวข้าอีกไปแล้วแหละคราขอให้ท่านหนาได้โปรดอโหสิกรรม มึงจำได้ไหมเล่า
มันเยอะ <laughs> มันยาวอะ
สุดแล้วแต่ใจมึงนั่นแหละหนา
เอาสั้นๆ
พิจารณาเอาเองกันเถอะคราควรจะทำเช่นไรหนาไปคิดเอาเองเอ่ย
เดี๋ยวต้อง
ถ้าเองเร็วก็จบเร็วแค่นั้นหนา ถ้าชักช้าโอกาสไม่รีรอกันแหละคราสุดแล้วแต่หนาพิจารณาเอาเถิดเอ่ย
พฤศจิกาทำบุญเยอะนะคะ
จ้ะ ต้องใช้อะไรบ้าง
ต้องใช้อะไรมั่งนะคะ
ไม่ต้องปฏิบัติเลย
ไม่ต้องมีอะไรปฏิบัติอย่างเดียวใช่ไหมคะแล้วก็กรวดน้ำเวลากรวดน้ำ
จ้ะ ค่ะ จ้ะ
ขอ30 วัน
ค่ะ